และนะครับนี่คือเครื่องตัดโลหะที่น่าสนใจภายในงาน METALEX 2022 จะมีอะไรบ้างเราไปดูเลยครับ
และเครื่องแรกเลยนะครับที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ก็คือเครื่อง Bodor Fiber Laser ครับ เครื่องตัดไฟเบอร์เลเซอร์แบรนด์ Bodor นะครับ A Series ซึ่งเป็นรุ่นเริ่มต้นที่มีกำลังสูงถึง 6,000 วัตต์ครับ มาพร้อมกับหัวตัดประหยัดก๊าซที่ใช้เนี่ยทำให้สามารถควบคุมการไหลได้อย่างเสถียรครับ ตัดโลหะที่บางได้ไม่ต้องกังวลว่าจะเกิดการผิดรูปจากการสั่นหรือเคลื่อนไหวของแผ่นโลหะ โต๊ะสำหรับตัดเนี่ยเป็นแบบ modular ครับ มีความทนทานสูงประกอบและติดตั้งง่าย นอกจากนี้ยังสามารถใช้งานแอปพลิเคชัน Bodor Tinker ซึ่งเป็นระบบควบคุม CNC อัจฉริยะผ่านสมาร์ทโฟนได้อีกด้วย ตัวเครื่องเองนะครับยังได้รับรางวัลด้านการออกแบบสำหรับงานด้านอุตสาหกรรม จากการประกวดหลากหลายที่เลยครับ โดยหนึ่งในที่ที่หลายคนอาจจะรู้จักดีก็คือ Red Dot นั่นเองครับ ต่อมาครับเครื่อง HGTECH GF3015 Plus ครับ GF3015 Plus เนี่ยเป็นเครื่องตัดไฟเบอร์เลเซอร์แบรนด์ HGTECH มีจุดเด่นด้านความรวดเร็วในการทำงาน สามารถลดต้นทุนในการซ่อมบำรุงและเป็นมิตรกับต้นทุนในการใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยครับ เขาสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดได้ถึง 140 เมตรต่อนาที มี position accuracy หรือความแม่นยำในระดับ 0.05 มิลลิเมตร กำลังเลเซอร์เนี่ยมีให้เลือกใช้ตั้งแต่ 3,000 ถึง 12,000 วัตต์ โดยเครื่องที่แสดงอยู่ภายในงานนะครับ จะใช้เลเซอร์ซอสจากแบรนด์ Raycus ครับ ซึ่งมีการรับประกันการใช้งานยาวนานถึง 5 ปี และต่อมาครับคือเครื่องแบรนด์ G-Week ครับ G-Week LF 3015 GA เป็นเครื่องตัดไฟเบอร์เลเซอร์ที่มีกำลังตั้งแต่ 1,000 ถึง 6,000 วัตต์ให้เลือกใช้ได้ครับ สามารถทำงานได้ด้วยความรวดเร็วสูงสุดถึง 120 เมตรต่อนาที มั่นใจได้ในคุณภาพและความปลอดภัยในการใช้งาน เพราะว่าตัวนี้ครับก็มาพร้อมกับระบบดูดควันและไอระเหยครับทำให้กรองภายในเครื่องได้เลย และอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจครับก็มาพร้อมกับกระจกสำหรับสังเกตการณ์นะครับ โดยกระจกตัวนี้ได้รับมาตรฐาน CE จากยุโรปสำหรับการปกป้องเลเซอร์โดยเฉพาะ ใครที่กำลังหาเครื่อง Water Jet อยู่นะครับ Flow Mach 300 เนี่ยเป็นเครื่อง Water Jet ที่เคลื่อนที่ได้เร็วสูงสุดถึง 12 เมตรต่อนาที มาพร้อมกับตัวเลือกหัวตัดแบบมาตรฐานนะครับ ที่สามารถตัดโลหะได้เกือบทุกชนิด หรือ Dynamic Water Jet ที่มีความเร็วมากกว่า 3 เท่า แล้วก็มีความแม่นยำมากกว่าหัวตัดมาตรฐานที่ใช้กันอยู่อีกด้วย และก็หัวตัดอีกรุ่นหนึ่งครับก็คือ Pure Water Jet ครับเขาออกแบบมาเพื่อตัดวัสดุที่มีความอ่อนนุ่มได้ด้วยความบางของกระแสน้ำที่เกิดขึ้นเนี่ยบางระดับเส้นผมเลยครับ นอกจากนี้มีตัวเลือกเทคโนโลยีของปั๊มที่เลือกใช้งานนะครับ 4 แบบได้แก่ Hyplex Prime MotoJet MotoJet X และ HyperJet ครับ โดยทั้ง 4 รุ่นนะครับรองรับแรงดันได้สูงสุด 2 ระดับตามแต่ละรุ่นไปนะครับ ก็คือแบ่งเป็น 60,000 psi แล้วก็ 94,000 psi ครับ ต่อมาครับคือแบรนด์ชิงหยวนเลเซอร์ครับ หลายคนอาจคิดว่าชิงหยวนเลเซอร์เนี่ยเป็นแบรนด์ใหม่จากจีนแต่จริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์นี้เปิดมาตั้งแต่ปี 2008 ครับ เขาให้ความสำคัญกับงานวิจัยและพัฒนาไฟเบอร์เลเซอร์เป็นอย่างมาก จึงเกิดเป็นผลิตภัณฑ์มากกว่า 7,000 รุ่นครับ มีให้เลือกใช้ตั้งแต่กำลังตั้งแต่ 1,000 ถึง 20,000 วัตต์เลยทีเดียว โดยเลเซอร์ซอยเนี่ยก็มีให้เลือกใช้ทั้งแบรนด์ IPG จากเยอรมนีและ Raycus แบรนด์ยอดนิยมจากจีน เขาสามารถตัดโลหะคาร์บอน แผ่นอลูมิเนียมที่ต้องใช้ความเร็วสูง นอกจากนี้นะครับเขายังมาพร้อมกับอุปกรณ์หล่อลื่นอัตโนมัติ จึงทำงานได้อย่างสะดวกรวดเร็วและง่ายดายครับ และอีกแบรนด์ที่น่าสนใจจากจีนนะครับคือแบรนด์ Han Xiao Ming Laser CMH 1530A ครับ เป็นเครื่องตัดที่ครอบคลุมกำลังตัดกว้างตั้งแต่ 1,000 ถึง 12,000 วัตต์ มาพร้อมกับรีโมทพกพาครับทำให้ควบคุมการตัดได้อย่างสะดวกง่ายดาย มี chiller ในการดูแลความเย็นในการทำงาน สามารถตัดโลหะได้หลากหลายประเภทครับ เช่นเหล็กกล้าคาร์บอน สังกะสี ทองเหลือง สแตนเลส และมีการรับประกันยาวนานถึง 2 ปีครับ และเครื่องสุดท้ายในวันนี้ครับ คือเครื่องจากญี่ปุ่นครับ คือ Mitsubishi ML3015GX F80 ต้องบอกว่าเป็นเครื่องตัดไฟเบอร์เลเซอร์คุณภาพสูงจาก Mitsubishi โดย GFX Series เนี่ยเป็นเครื่องจักรที่มีความเร็วสูงสุดในการตัดด้วย Wavelength 1.07 ไมโครเมตร สามารถตัดโลหะนอกกลุ่มเหล็กได้นะครับ ตัดโลหะที่หนาได้ถึง 25 มิลลิเมตร เครื่องตัดเนี่ยมาพร้อมกับตัวเปลี่ยนพาเลตอัตโนมัติทำให้เกิด productivity ขั้นสูงสุด สามารถควบคุมการทำงานผ่านระบบ D-Cube ที่ทำงานได้อย่างสะดวกเหมือนสั่งงานผ่านสมาร์ทโฟนแบบระบบสัมผัสเลยครับผม แล้วก็เขามีเทคโนโลยี AGR Eco นะครับทำให้ควบคุม flow ของก๊าซที่ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยสามารถลดการใช้ก๊าซไนโตรเจนได้ถึง 90% ครับ และสำหรับรุ่น ML315GX F80 นะครับ มีกำลังตัดของเลเซอร์สูงถึง 8 กิโลวัตต์หรือ 8,000 วัตต์นั่นเองครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วนะ ในงานเนี่ยมีรุ่นเยอะกว่านี้ที่น่าสนใจครับ แต่ 7 รุ่นนี้เนี่ยเป็นเพียงส่วนหนึ่งของไฟเบอร์เลเซอร์หลายสิบรุ่นในงาน METALEX 2022 เท่านั้น หากใครพลาดนะครับ เราเจอกันใหม่ได้ภายในงาน METALEX 2023 เลยครับผม